หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาหมกป่าเนาะหมกกับกระทะเจ้า หมกป่าแอบป่านั่นแหละ จะเอามารวนกับกระทะเนาะ ไปเจ้าไปทำกันเนาะ เอาน้ำมันใส่ไปนิดหนึ่งเจ้า โอ้พริกเยอะขนาดเลย ไปซื้อป่ามาตัวหนึ่งเนาะ กิโล กิโลหนึ่งกะเนี่ย ก็เหมือนคล้ายๆอบป่านั่นแหละเจ้า ถ้าจะห้องว่าอบป่าก็ถูกแล้วเนาะ กันเดี๋ยวก็ต้องเอาน้ำเข้าใส่เจ้า ถ้าอันมันบะซุกนะเพราะป่ามันตัวใหญ่ ถ้าเคยดูอันคลิปของ ยายดาวคงหู้กันเนาะโอ้ป้าดาวอบป่าหำแล้วนะ ก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่เลยนั่นนะ เอาใบมะกรูดใส่ไปตัวเจ้า มันจะได้หอมเนาะ มาเนอะเจ้าใครชอบกินอบป่าเนาะ มันจะมีไผกินเนี่ยป้าป้าก็บ่จะกินเจ้าเพราะมันมันเผ็ดเนาะ อาหารป้าดาวว่ากันเนี่ย เอาน้ำใส่เลยเจ้า ก็เดี๋ยวก็ต้องอบเอาจนน้ำมันแห้งเนาะ น้ำล้างโคกเจ้า โคกหินเมืองไทยนั่นแหละเนาะป้าดาวเอาแบบอันเอามาจากเมืองไทยเนาะ สามสิบกว่าปีแล้วนะเจ้าโคกโคกใบนี่นะใบนี่นะ เพราะว่ามันเป็นโคกเจาะเนาะ โคกเจาะนี่มันจะทนเจ้า ขอเติมเกลือไปนิดหนึ่งเจ้า เอาใส่ตอนน้ำไม่แห้งนี่แหละเนาะ เหลือหำสักกั๊มมันก็น้ำก็แห้งแล้วเจ้าก็เหลือแบบคุกคิกสักหน่อยเนี่ย ป้าดาวกลับป่าสามครั้งแล้วนะ ถ้าบักกลับบ่ได้เจ้าป่ามันตัวใหญ่ มันจะบ่สุกเนาะ ปลาไทยขาวเจ้าเนี่ย ปลาที่เปิ่นเอามากินดิบนะเจ้ามันจีขาวเนาะ อย่างมาสีขาวอย่างก็ปลานิลนี่นะปัจจัยเจ้าปลาไทยขาวเจ้า มันจะมีสีชมพู อ่อนสีแดง จะได้ก็มีหมดเนาะปลาทะเลเนาะ แต่ปลาไทยขาวที่เวลาเราเอามาต้มมาแกงมันจะอร่อยเนื้อมันขัน มันเนื้อมันก็คล้ายๆปลานิลบ้านเฮาอะเจ้า แต่มันบักขาวบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นปลาทะเลเนาะ <coughs> อบสักกำหนึ่งฮือหน้ามันเหลือแค่คุกคิกน้อยก็พอละเจ้า ก็ทำเหมือนคล้ายๆปลาแอบปลามกนี่แหละแต่ทำกับกระทะเนาะ ทำกับกระทะมันก็อร่อยเหมือนกันน้ำปลามันก็บ่หยดออกไปทางใดเนี่ยแต่เวลาเอาไปห่อใบตองน้ำมันก็จะหยดออกหมดนะ แต่เวลาทำกับในกระทะน้ำมันได้ออกไปไหนเจ้ามันก็อยู่ในกระทะเนี่ยอร่อยไปหำน้อยหนึ่ง จะได้ก็ได้หมดเนาะ มันก็หอมมันจากกันเจ้าคะแนนเขาใส่เครื่องเยอะๆ ใส่ผงชูรสไปนิดหนึ่งเจ้า ตอนที่เฮาเฮาตำพริกน่ะจะไปผังใส่เค็ม เวลาเฮามาอบแบบนี้เวลาหน้ามันแห้งมันจะเค็มเจ้า พอหน้ามันแห้งงวดแล้วก็ มันจะสุกแล้วก็เฮาชิมดูถ้ามันจืดเฮาใส่เกลือได้ ตอนตำพริกกับเจ้าระวังจะไปผังใส่เค็มเจ้า น้ำแห้งแล้วเจ้า นี่เหรอเหมาะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าอบป่าแอบป่าเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อป้าดาวด้วยเนอจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ